He was drunk when he did it.
นี่จะเป็นภารกิจ
But you ain't
ของอาร์เธอร์ของเราที่จะมาเป็นพ่อสื่อให้กับคู่รักโรมิโอและจูเลียตในเกม
Obliged.
Red Dead Redemption นะ ตอนนี้คืออาร์เธอร์นี่ต้องไปหา ผู้ชายชื่อว่า บอเกรเป็นทายาทหรือว่าเป็นลูกของตระกูลเกรก็คือเหมือนกับโรมิโอนั่นแหละ แล้วก็จูเลียตก็จะเป็น ศัตรูกับ
I was hoping we could talk a moment.
ตระกูลเกรชื่อว่าตระกูลเบรดเวด
I'm a student of the history of the region.
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า
I ain't the one to speak to. Try Master Bo.
เนี่ย อาร์เธอร์เนี่ย
Down there by the
จะไปหาเนี่ยก็เดี๋ยวเราก็มาหา
the world.
บอเกรเนี่ยมันบอกว่าไอพ่อบ้านบอกแล้วว่าบอเกรมันจะอยู่หลังบ้านตรงลงนาหรือสักอย่างนี่แหละนี่เราก็วิ่งไปหาบอเกรวิ่งตาเตลิดเลยขี้เกียจเสียเวลานี่บอเกรอยู่นี่น่าจะใช่มั้งเนี่ย ใช่ละบอเกรอยู่นี่ มาดูดิ สุดหล่อของเราสุดหล่อของเรา มาคุยกับสุดหล่อ บอเกร กรีดหน่อย
Huh. I'll see you at the sheriff's office.
แบบกูเห็นที่
Excuse me.
สถานีตำรวจ
We friends?
Not yet, but we is.
บอกว่าเพื่อน <laughs> เรียกว่าเพื่อนเฉยเลย
Yes.
You don't get a lot of travelers around here,
ไอ้นี่ก็ จอมหาเรื่องอยู่แล้วไอ้อาร์เธอร์เนี่ย
but there's a whole phalanx of mysterious but strangely helpful Yankees about the place.
Is there?
ขี้เกียจแปลแล้วมันก็
What are you doing here?
พูดไปมั่วเสื้อแล้วมันละ
Just looking for work.
Looking for something. Don't worry, your secret's safe with me.
What secret?
บอกว่ามึงรู้นะว่ามึงไม่ใช่
I got a secret of my own.
Secretly normal?
เป็น
Never mind.
อะไรนะมึงไม่ใช่เป็นนาย อำเภอ เพราะว่านายอำเภอ
Thing is,
มันลุงกู
I don't care if you kill the whole lot of us and the Braithwaites.
อะไรประมาณนี้
I don't want to kill anyone.
เนี่ย
I love her.
<laughs> บอกว่ากูไม่สนใจหรอกมึงจะกิน
Penelope.
บอกฉันรักเพเนโลปี้เพเนโลปี้นี่คือเป็น ลูกของ
Love tends to be complicated.
She's a Braithwaite.
ลูกของ ตระกูลเบรดเวด
I'm Beau Gray, son of Tavish Gray, nephew of Lee Gray, the sheriff,
เนี่ย บอกแล้วว่ากูเป็นลูกของตระกูลเกรนะเว้ยกูไม่
grandson of old Murdo Gray. We Grays have been loyal to the state and murderous to the Braithwaites for so long now, no one can even quite explain why.
สามารถจะ ไปช่วย ไป แต่งงาน กับ เพเนโลปี้ได้หรือว่าใครใน ตระกูลเบรดเวดได้แม่งกูโดนฆ่าตายนะเว้ย
Beyond blind loyalty and stupidity. I'm supposed to be
บอกว่า อากูนี่ยังเป็นนายอำเภออยู่เลยมึงก็รู้นี่ไม่ใช่เหรออีอาเธอร์
nonsense. Amazing.
ประมาณนั้นอ่ะแต่นี้ก็ บอกว่าเฮ้ยที่สุดยอดมากผมรักเพเนโลปี้
Like a woman from the future. She's like
มากช่วยผมหน่อย
tomorrow, if tomorrow turns out fine.
Well, I'm sorry for your predicament.
โอ้โหนี่แม่งพูดบอกว่าแบบ
Would you help?
โคตรจี้ บอกว่าเพเนโลปี้ก็เหมือนวันพรุ่งนี้ถ้าเกิดวันพรุ่งนี้เป็นวันที่สดใส
I don't want to get involved feuds.
เย็ดเคพูดเหี้ย
Seems
มาก
I'll pay. I've got money.
โอ้โหเดี๋ยวกูจ่ายตังค์ ให้
Money, no brains, mind, but money.
บอกว่ากูไม่มี สมองกูมีตังค์เอา
I know she loves to sit out in the gazebo on the edge of the Braithwaite property.
เปล่ากูมีตังค์ให้บอกว่า เอ๊จดหมายรักจดหมายรัก
Take her this letter
โบเกรเอาจดหมายรักครับ
and this bracelet, please.
นี่แล้วก็มีของขวัญให้ด้วยโอ้ยมีกำไลข้อมือด้วยเจ็ดเคเอาอาเธอร์สื่อรักครับผมเดี๋ยวอาเธอร์ไปหาแม่จูเลียตของเราแม่จูเลียตปลอมแม่จูเลียตเพเนโลปี้เบรดเวดเนี่ยเบรดเวดเนี่ย sneak into the grounds of Braithwaite Manor ก็คือเอา ไป ไปหาสาวกันไปจีบสาวให้คนอื่นกันดีกว่า มันก็อยู่ไกลนะ เรียกม้าดีกว่าไหม นะอ่ะม้ากูตามมาเหอะม้า ธานอสตามมา ดูดิ ไปตอนดึกๆมีไร่ทุ่งข้าว country จริงๆเกมนี้ country จริงๆเคมีหมดทุกอย่างกูเหนื่อยแล้วไอ้ห่ามึงหยุดได้ไหม มา ขี่ม้าเหอะขอละ <laughs> ขี่ม้าเถอะ เนี่ยอยู่ไกลเลย คืออยู่ไกลคือรัศมีนี่คือวิ่งไม่ได้อะวิ่งก็เหนื่อยตายห่าแต่มีหนานี่คอตายแน่นอน อ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เนี่ยเฮีย มาแล้วโอเคเฮียธานอสของเรา ขี่ไปเลยไม่ต้องตามหรอก map อะไปดูกัน ว่าเราจะไปหาเพเนโลพี ขี่ม้าโหหางม้าสวยๆนี่ขนาดกราฟิกการ์ดจอนี่คือแบบไม่ได้ 100% นะเนี่ย นี่ใช้โน้ตบุ๊กเล่นนะเว้ยบอกเลย <laughs> บอกบ่อยเลยผมใช้โน้ตบุ๊ก gaming เล่นนะเว้ย ขนาดนี้กราฟิกยังสวยอะคิดดูแล้วกันว่าถ้าเกิดแม่งถ้าเกิดแบบใช้การ์ดจอแบบ30เล่นอะ จะถึงไหนอ่ะถึงแล้วไง ถึงเพเนโลปีละ จอดมาอย่าให้ใครเห็นนี่ไง You most likely be spotted by spotted on a horseback dismount and move quietly and sneak to Penelope ไปหา Penelope ก่อนครับ Penelope อยู่ที่ไหนมาดูกัน อยู่ในบ้านหรือเปล่า เงียบเงียบเงียบมันมีบริการเยอะ ไปถึงใกล้แล้วก็เงียบซะ ผมเป็นคนรีบร้อนอ่ะไม่อยากแบบเงียบไปตอนยังไงมีคนเดินอยู่ 2-3 คนอะไรอย่างเงี้ยเห็นละเห็นละเห็นละ ดูดิ น้องสาวน้องเพเนโลปี้เราอยู่ตรงไหน ไปดูซิ Sneak past the guards to Penelope อ่ะ ไป โอเคบอดี้การ์ดตัวหนึ่งอยู่โน่นเราเงียบกัน ปึ๊บอุ๊ยตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้น2 คนแล้วเนี่ย หมอกแดงเพียบเลยเต็ม map เลยเนี่ยแม่งอยู่รอบตัวเราจริงๆนะเนี่ย ต้องค่อยๆฆ่าใครก็ไม่ได้ฮะฆ่าปุ๊บแม่งก็รู้ตัวกันนะไม่เอาหรอก ไปเงียบๆดีกว่า ซ้ายขวามีใครไหม ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ขึ้นบ้านซะกูว่าแม่งไม่ได้อยู่ในบ้านแน่เลยนี่เชี่ยไม่ได้อยู่ในบ้านนี่หว่า โอ้ ทำไงอ่ะ มันอยู่ไหนวะโอ้นี่ไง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  มันอยู่ไหนวะเนี่ย เพเนโลปี้นี่ แอบเล่นซ่อนแอบปะเนี่ย ไอ้ห่านี้ก็ยืนอยู่เฉยๆเดินไปบ้างดิเออเดินเดินโอ้หลายตัวเลยเนี่ย บอดี้การ์ด1 2นี่แค่2อยู่ในรัศมีเราเนี่ย ใน map แค่2ตัวแล้วเนี่ย ทำไงอ่ะ รอให้แม่งไปก่อนไหม ติ๊กต็อกหมุนหมุนเมาส์อย่างเดียวเลยตอนนี้กูนี่ เอาเผื่อมี ไหนอะเพเนโลปี้ดูดิ โอ้โหอยู่ริมน้ำโอ้โหเฮีย คือเราขี่ม้าเสร็จแล้วเราไปจอดม้าใกล้น้ำแล้วค่อยๆย่องไม่ได้ไม่ต้องไปผ่านบ้านมันหรอกโอ้โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนมันหันหลังอยู่ไม่มีใครเห็น วิ่ง วิ่งฝ่า ข้ามสิ่งกีดขวางก่อน ไหนเพเนโลปี้ของเราแม่สาวสวย กูน่าว่าน่าจะอยู่ในงานศาลานั่นแหละในศาลาริมน้ำนั่นแหละ โอ้ยโรแมนติกจังเลยมึงรอใครอยู่เนี่ยเพเนโลปี้เอ้ย เอาแล้ว ครอบครัวมีปัญหากันมึงก็ไปหาผู้ชายคนอื่นก็ได้ที่พ่อแม่มึงชอบบ้างมึงต้องมาชอบอีนี่ทำไม เดือดร้อนกูอีก ไกลละไกลละนั่นไงอยู่ตรงนั้นแน่ๆนั่นน่ะในศาลานั่นแหละแน่ๆเลยตอนนี้ ในน้ำมีอะไรปะวะไม่น่ามีมั้งในน้ำมัน นี่ไงผม Braithwaite Manor นั่นแหละตรงนั้นแหละ ในน้ำไม่มีอะไรหรอกเชื่อดิเพราะว่า คงไม่มีจระเข้หรอกมั้ง ใกล้บ้านขนาดนี้คงไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอก ดูดิดูดินั่นไงนั่งอยู่นั่นแหละเพเนโลปี้ ค่อยๆค่อยๆว่ายน้ำไป ให้อาเธอร์ตัวเปียก ดูดิตัวเปียกหมดเลย ไหนตรงนี้ไม่น่ามีใครละมั้ง อ่ะโอเคไป นั่นไงแหมนั่งจิบชาอยู่สบายๆมานั่งทำหาอะไรตั้งดึกๆป่านนี้อีเพเนโลปี้นี่ โอ้ย แม่ง เป็นผู้หญิงยิงเรือแหมมันนั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้ตั้งดึกเนี่ย ไม่เข้าใจ ไม่กลัวผีเผลอหรือไงเนี่ยมีม้าด้วย อ่ะไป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  ถึงแล้วเพเนโลปี้มีอะไรอีก
Are you Penelope Braithwaite?
Why, yes, I am.
โอ้ย
I've got a letter.
บอกเกรแหมมาจีบสาวสวยเหมือนกันนะ
And
มีจดหมายและมี
a gift.
ของ ขวัญให้
A letter and a gift. Well, we don't even know each other.
โอ้โห
Well, it's not from me, it's from
บอกว่า นี่แหมเราไม่เห็นเราไม่รู้จักกันเลยเห็นไหมเนี่ยคุณมี
Bo. Oh, he is so...
จดหมายแล้วคุณมีของขวัญไหมฉันแม่
Strange.
บอกว่า
Yes, he's a little strange.
<laughs> ไอ้โบ บอกว่าโบ
Also so human.
แหมคอนรักกัน
The rest of our families are stuck in the dark ages.
Stuck in dark ก็คือ
Well, I don't know, cave people, perhaps.
บอกครอบครัวของเรา อยู่ในยุคหินอยู่
Beau's different. But if they find out, they'll kill him and send me to live someplace Awful, like
บอกว่าอย่าให้ใครรู้แล้ว กัน บอกว่านี่ก็เหมือนแหละเหมือนพูดง่ายคือโรเมียว
Ohio.
จูเลียตอะ
You ever been to Ohio, sir?
ถ้าเกิด
Well, neither have I, but my uncle has a factory there.
พ่อแม่รู้ว่า เรารักกันนี่ คือเขาก็คงฆ่า โบแล้วก็
He was sort of the black sheep
สอดสั่งฉันไปอยู่ที่อื่นอะไรประมาณนี้
on account of having left. But now they tolerate him because he's a vicious snob.
ก็คุยกันไป ไอ้นี่ก็น่า ไอ้นี่ก็เบื่อละ
Families are they're something else.
Families are อะไร
You got a family, sir?
No, not really.
Not really
Well, they tolerate him because of the money.
ไปละไปละ กูเบื่อแล้วไม่อยาก
But me,
ฟังพูด
with my ideas above my station, they can't stand.
That sounds pretty complicated. I don't know quite what to say.
เออดีแล้วล่ะรำคาญ
Well, nothing to say except I hope they all rot. I don't, well,
<laughs> บอกว่าขอให้
maybe a bit.
ครอบครัวฉัน
But here,
เน่า
if you see Beau again,
โอ้ <laughs> แม่งเป็น messenger ขี่ม้าส่งเมืองนี้ <laughs> คือได้จดหมายอย่างโบมาแม่งนี่แม่งก็ส่งกลับอีกโอ้ยบอกว่าเออนี่เอาให้โบด้วยโถ แม่งหาเรื่องใส่ตัวจริงๆอีอาเธอร์นี่ โอ้โหแดงแถบเลยเริ่มเลย ไปทางไหนเนี่ย ไป ไปทางเดิมก็ได้วะลองดู มันก็แดงหมดอะตรงเนี้ย ไม่น่ามีปัญหาหรอก เราอย่าฆ่าใครแค่นั้นแหละ ไปค่อยๆไป โอ้โหไม่เหลือเชื่อเลยผู้ชายกับผู้หญิง คือ มึงก็รู้ว่าอาเธอร์แม่งแบบต้องย่องอะ อาเธอร์ถูกจับนี่ก็โดนยิงตายมึง ส่งจดหมายส่งอะไรกันโถมึงส่งเมลกันไม่ได้ไงอีเมลโอ้ลืมไป นี่มันยุคโบราณนี่หว่าส่งอีเมลไม่ได้ WhatsApp ไม่ได้ไม่งั้นนะโอ้โหป่านนี้จีบกันชิบหายตอนนี้ท้องกันไปแล้วพูดจริงเลยแม่งถ้าเกิดปัจจุบันน่ะเหรอแม่งส่งไลน์ส่ง WhatsApp กันเนี่ยโหป่านนี้นะ ส่งคลิปกัน <laughs> ส่งคลิปกัน เป็นเรื่องเป็นราวเลยแล้วนี่ คือเกมก็กวนตีนนะมึงเก็บเอาจดหมายโบมาส่งเพเนโลปี้เพเนโลปี้มาส่งโบแต่มึงตกน้ำมึงว่ายน้ำไปนี่คือจดหมายไม่เปียกยังไงวะ โอเคเข้าไปในทุ่งลาเวนเดอร์ครับ <laughs> ทุ่งลาเวนเดอร์วะเนี่ย อ้าว stamina ก็หมด โอ้โห อาเธอร์เอ้ย แม่งเพื่อความรัก mission complete จบสักที โอ้โหพี่อาเธอร์เรา แม่งเป็นคนดีเหลือเกิน อ้าว หมากูอยู่ไหน ทันโทนี่จาหน่อยหมากูอยู่ไหน มาเร็ว ขี่ม้ากลับบ้าน เอาจดหมายไปให้โบ โอ้โหแม่ง <laughs> เรียบร้อยขี่ม้า พี่ธานอสเรา ขี่ไปเลย จบ